ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตกระผมพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพ่อแม่พี่น้องครับขณะนี้ชาวจังหวัดภูเก็ตเราได้ร่วมกันสวมหมวกกันน็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนขับและผู้นั่งซ้อนท้ายแล้วครับสำหรับท่านที่ยังไม่สวมหมวกนิรภัยท่านครับอย่าเอาชีวิตมาเป็นเดิมพันมาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ด้วยความห่วงใยจากพลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ติดเป็นโรงเรียนสีขาว และอีกกิจกรรมหนึ่งครับป้ายอยู่ข้างหลังครับ กิจกรรมอะไรครับ การสร้างจิตสำนึก โดยสร้างความห่วงใยให้กับคนในองค์กรของตัวเอง
นะครับ ผมพันตำรวจโทสมศักดิ์วงศ์ทิพย์ ย้ายมาจากสารวัตรสืบสวนที่จังหวัดสตูล มาดำรงตำแหน่งเป็น สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกระทู้ครับ
เมืองกระทู้ คณะทีมงานของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ และก็ผู้สื่อข่าวองค์กรต่างๆนะครับ ท่านหนึ่งก็ที่จำได้ก็ท่านนายกสมาคม ผู้ปกครอง และครูโรงเรียนกระทู้วิทยานะครับ และก็ องค์กรหน่วยเอกชนนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับที่ไม่เอ่ยถึง
การที่ผู้บริหารโรงเรียนกะทู้วิทยาเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างจิตสำนึกต่อคนในจังหวัดภูเก็ต
เรียนพี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยครับ ด้วยตำรวจภูธรภาค แปด ทั้ง เจ็ด จังหวัดได้ร่วมกันรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนและข้าราชการทุกหน่วยในจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ ระนอง นครศรีธรรมราช ชุมพร สุราษฎร์ธานี ที่ขับขี่และคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อย่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มาร่วมกันสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความห่วงใยและสร้างความปลอดภัยกับทุกคน พลตำรวจโทเทสาสิริวาโท ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ครับ ผมนายสายันชนะชัยวงศ์นายอำเภอกระทู้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่ที่มีส่วนทุก ทุกท่านนะครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้ และก็จะขอถือโอกาสนี้ครับชักชวนนะครับทุกภาคส่วนครับทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนแล้วก็ ส่วนต่างๆที่มีส่วนที่จะมาช่วยกันดูแลสังคมนี้ครับมา มาช่วยกันนะครับ มาทำข้อตกลงมาตั้งนะครับปณิธานในการที่จะมาช่วยกันดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของพี่น้องประชาชนหรือของลูกหลานของเรานะครับบนบนถนนนะครับและ
พันตำรวจโทสมศักดิ์กองทิพย์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกระทู้ก็ขอชมเชยโรงเรียนกระทู้วิทยานะครับที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา อยากจะให้โรงเรียนอื่นๆในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ ทั่วทั่วประเทศนะฮะร่วมกันรณรงค์และจัดโครงการนี้เพราะว่า มันจะครอบคลุมถึงผู้ปกครองแล้วก็พี่น้องและตัวนักเรียนเองแล้วก็จะส่งผลทำให้เกิดความปลอดภัยในตัวทั้งนักเรียนและผู้ปกครองที่มามาส่งนักเรียน
ชื่อณัชนกสุจริตกุลนะคะ มาในฐานะของชมรมความปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาจัดที่โรงเรียนกระทู้ วิทยาลัย แล้วก็ขอชื่นชมเลยนะคะว่าทางโรงเรียนแล้วก็ภาคภาค เอ่ออย่างเอ่อเทศบาลกระทู้ที่ท่านรองมา หรือภาคของตำรวจที่มาด้วยนะคะ ชื่นชมเลยว่าให้ความร่วมมืออย่างมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันเพื่อความปลอดภัย ดิฉันขับรถมาตอนเช้านี่เห็นประจำเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกนิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อก คุณแม่หนึ่งลูกสองค่ะ และประจำเลย คุณพ่อหนึ่งลูกสอง คุณพ่อก็ไม่ใส่ คุณลูกก็ไม่ใส่ แล้วมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะคะ ขอให้ร่วมมือกันช่วยกัน เอ่อให้จังหวัดภูเก็ตปลอดจาก อุบัติเหตุทั้งปวง
สวัสดีค่ะดิฉันนางสมทรงประสานสมนะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้นะคะดิฉันขอชื่นชมนะคะที่ผู้บริหารของโรงเรียนกะทู้วิทยาที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของ การรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยนะคะของเด็กนักเรียนและก็ประชาชนสำหรับสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะองค์กรต่างๆนะคะไม่ว่าองค์กร ของรัฐและก็ของเอกชนนะคะเชิญชวนมาร่วมโครงการนี้นะคะเพื่อร่วมด้วยช่วยกันให้ประเทศไทยของเราปลอดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุทั้งทั้งทางรถยนต์ทั้งทาง มอเตอร์ไซค์นะคะเชิญชวนค่ะ
ดิฉันนางสาวลีนวรรณนิพัฒนานนท์นักวิชาการเงินบัญชีชำนาญการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดภูเก็ตสาขากะทู้ ในฐานะที่มาเป็นตัวแทนของสำนักงานดิฉันขอชื่นชม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกะทู้วิทยาและคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะที่จัดทำโครงการโรงเรียนกะทู้วิทยาห่วงใยบุคลากรเครือข่ายผู้ปกครองและนักเรียน ซึ่งตระหนักเห็นว่า เยาวชนหรือนักเรียนนักศึกษา ปัจจุบันบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการ ขับขี่ยานพาหนะมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่อาจจะถึงเสียชีวิตด้านด้านสมองอาจถึงพิการและก็สูญเสียชีวิตได้นะคะ
ครับ กับผมนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลผู้จัดการมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต ก็ต้องขอชื่นชม โรงเรียนกะทู้วิทยาที่ให้การสนับสนุนร่วมโครงการ สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่วมเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู ด้วย ตรงนี้ผม เห็นว่าดีมาก เป็นการกระตุ้นจิตสำนึก ให้นักเรียนและก็พ่อแม่ผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วม อย่างน้อยก็ได้ ลด อุบัติเหตุทางถนนทางท้องถนนไปบ้าง อันนี้ก็ ขอสนับสนุนอยากจะให้ หน่วยงานองค์การองค์กรอื่นๆที่ยังไม่ได้ร่วม ก็ เชิญชวนร่วมงานโครงการนี้ด้วยมันเป็นประโยชน์มากต่อทุกๆคนครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมเดชพลจาติกรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมสื่อมวลชนภูเก็ตนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับบันทึกข้อตกลงกันที่วันนี้เรามาเซ็นกันที่โรงเรียนกระทู้วิทยานะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เราเพิ่งจะเซ็นกันที่ โรงเรียนวิรสตรีอนุสรณ์ไปที่ปากคลอกนะครับวันนี้เรามาถึงกระทู้ก็เช่นเคยครับ ในนามของสื่อมวลชนก็อยากจะช่วยกันผลักดันแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับรณรงค์กันให้สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อ ลดอุบัติเหตุและก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน
สวัสดีค่ะดิฉันเขมวรรณเหมราชนะคะในนามของตัวแทนจากชมรมผู้สื่อข่าวภูเก็ตค่ะมาในวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะกับการร่วมลงนามทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับหลายภาคีเครือข่ายที่จะร่วมกันรณรงค์โครงการดีๆในการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันในพื้นที่ของโรงเรียนกระทู้วิทยานั่นเองค่ะต้องยอมรับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเกิดขึ้นทุกพื้นที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะเหล่าบรรดาเยาวชนนะคะซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เรียกว่าอุบัติเหตุลดน้อยลงไปแล้วก็เยาวชนก็สามารถจะไปต่อยอดกับครอบครัวของน้องๆเองได้นะคะ
สุรินทร์อังสุธาไพบูลย์คณะกรรมการของบริหารสโมสรโรตารี่พรหมเทพภูเก็ต วันนี้ได้มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนกระทู้วิทยา ผมอยากเชิญชวน คณะ ผมอยากเชิญชวนประชาชนทั้งหลายที่ยังไม่ได้ เซ็น เอ็ม โอ ยู ขอให้เข้ามาร่วม กันเซ็น เอ็ม โอ ยู ขับขี่ปลอดภัยเรื่องหมวกกันน็อก
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนกะทู้วิทยานะคะ ดิฉันนางสาวกันรัตน์ศิริสมบัติค่ะคุณครูที่ปรึกษาชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษานะคะ วันนี้ค่ะทางคณะกรรมการชมรมในสถานศึกษา แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ได้จัดกิจกรรมนะคะ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงร่วมมือนะคะ แสดงความห่วงใยในครูบุคลากร ผู้ปกครองนักเรียนเกิดขึ้นนะคะ เพื่อใส่ใจเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ปลอดภัยในโรงเรียนนะคะ ก็กิจกรรมวันนี้ก็คิดว่าได้ความร่วมมือจากองค์กรหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเลยทีเดียว ซึ่งคิดว่าในอนาคตความปลอดภัยของลูกหลานของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นในโรงเรียนค่ะ ก็อยากฝากไปถึงโรงเรียนอื่นๆนะคะ ที่ยังไม่มีการทำข้อตกลงนะคะ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ แล้วก็สนับสนุนเรื่องความปลอดภัยค่ะ ขอให้มาร่วมมือกันนะคะทำความตกลงร่วมกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเรานะคะ
ครับกับผมนายมนตรีพรผลผู้อำนวยการโรงเรียนกะทู้ยา ซึ่งในวันนี้โรงเรียนกะทู้ยาเป็นโรงเรียนสร้างคนดีมีปัญญาเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดกิจกรรมที่สำคัญยิ่งสำคัญหนึ่งซึ่งเป็นสำคัญของ ชมรมถนนปลอดภัย ของโรงเรียนซึ่งทั้งครูนักเรียนร่วมกันทำโครงการนี้มาโดยได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทกลางช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำกัด จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งโครงการนี้เราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนับตั้งแต่วันนี้ยาวนานกิจกรรมมีหลากหลายตั้งแต่ในเรื่องของการดูแลนักเรียนในเรื่องความปลอดภัยการสร้างนักเรียนให้มีวินัยในเรื่องของการใช้ใช้ถนนรวมถึงการรณรงค์ให้โรงเรียนอื่นให้เยาวชนจาก ส่วนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมกับเราในเรื่องของการดูแลตนเองในเรื่องของความปลอดภัย ครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสอย่างดีมากเราได้ทำมาเป็นทางการได้ลงนามกับหน่วยงานทั้งหมดที่เป็นองค์กรของรัฐและภาคเอกชนจำนวน สิบสาม หน่วยงานหลัก และได้ทำข้อสัญญาผูกพันใจกันว่าต่อไปนี้เราจะแสดงพลัง ร่วมกันดูแลความปลอดภัยของเราเองและของเยาวชนตลอดจนของผู้ปกครองเครือข่ายชุมชนทุกทุกคนในอำเภอกะทู้นะเพื่อสร้างความเป็นหนึ่งในภูเก็ตในโอกาสต่อไปและขอเชิญชวนโรงเรียนทุกโรงเรียนในอำเภอกะทู้ร่วมกันสร้างพลังประสานใจ จับมือกันสร้างถนนปลอดภัย
ครับสวัสดีครับผมณัฐวสุอนันต์ผู้จัดการบริษัทไอโอ กรุงเทพประกันภัยจำกัดสาขาย่อยภูเก็ต ในนามของชมรมประกันวินาศภัยจังหวัดภูเก็ต มาร่วมเป็น สักขีพยานในการลงนามภาคีเครือข่ายขับขี่ปลอดภัยของโรงเรียนกะทู้วิทยาในวันนี้บรรยากาศในวันนี้คึกคัก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการ รณรงค์ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ต่อไป หวังว่า นักเรียนนักศึกษาคณะครูอาจารย์ผู้ปกครอง จะให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันรณรงค์ให้โครงการนี้บังเกิดขึ้น สำหรับในจังหวัดภูเก็ตของเราต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม และในวันนี้โครงการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนกะทู้วิทยาจังหวัดภูเก็ตนั้น เราก็ได้จบลงด้วยดี ซึ่งต้องขอขอบคุณครับท่านผู้อำนวยการท่านมนตรีพรผลนะครับให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยแก่นักเรียนเป็นอย่างยิ่งและถือว่าโครงการนี้จะส่งผลถึงความปลอดภัยต่อนักเรียนครูผู้ปกครองและเด็กทุกคนในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะขยายต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มจังหวัดและจนกว่าจะเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ถาวรต่อเยาวชนและประชาชนทั่วไปครับ